16 17 18 19 20 21 22 23 24 25
เท่าไหร่
25,000
25,000
ใช่
สวัสดีครับมื้อนี้อยู่กับผมเฮียตั้มหำต่ง Channel นะครับ
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้น้องรักได้เงินมา25,000เธอสิเอาไปหยัง
เอาไปให้เขาเจ้ายืม
เธอมาแต่ใส่
เอาทองไปจำ
เอาทองไปจำเนาะพี่น้องใช้ใบทอง ก่อนอื่นไปเอามาเพิ่นเบิ่งอันนี้เงิน25,000น้องรักเอาทองไปจำบาทหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะก็คือ
อยู่ในรถ
เขาเดือดร้อน เขามายืม ผมกับบ่มีเพราะว่าผมเงินน่ะไปซื้อรถเบิดแล้วซื้อคันนี้เบิด ซื้อคันนี้เบิดกับบ่มีบัดที่นี่เพิ่นมายืมเพิ่นเดือดร้อน กับคนที่เคยอยู่น้ำกันแหละเพิ่นเดือดร้อนนี่จำทองนะ25,000วัดใจกันเลยว่า ผมกับบ่มี ผมกะเอาเงินเอ้ยเอาทองไปจำมาเพื่อจะให้เพิ่นยืม1
อ่า
2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 4 15 16 8 9 20 21 22 23 24 25นี่
สดๆร้อน
หมอปลา นี่ครับ หมอปลา
ๆตามเล็บจริง
เจ้าเสียเงินไปหยังบอกให้พี่น้องเพิ่นฟังเลย เอาความจริง
ทั้งบ้านขัดสน ต้องการแม่นต้องการใช้เงินแม่นต้องการใช้เงิน
ขัดสน ต้องการเงิน คือเอาตรงๆนะว่า
อืม
เงินนี่ ผมไปจำทองเนี่ย ผมใส่เบิ่งว่าผมจำทอง
โอ้จำต้องให้เลยเหรอ
จำทองบาทหนึ่งทองไอ้ลากทองเมียจำให้นี่นะเพื่อ25,000เจ้ายืมเงิน ผม ทุกคนสิมองว่าผมมีเงิน ผมบ่มีผมไปซื้อรถเบิดแล้ว
เออ
ซื้อรถมอเตอร์ไซค์เบิดก็เห็นอยู่ว่าผมซื้อ
ก็เห็นอยู่ก็เห็นอยู่
แล้วที่นี่ผมก็เลยเอาเงิน25,000เนี่ย มาให้เจ้า เจ้าสิยืม จักบาท
ก็
ที่คุยกันไว้
25,000นี่ล่ะ
ก็ให้25,000เต็มจำนวน แล้วเจ้าสิใช้จังได
ก็เงินเพจออก ก็สิทยอยให้ไป
อันนี้บ่แม่นคอนเทนต์นะครับ คือเพิ่นเดือดร้อนก็
อ่า
ขัดสนเรื่องเงินนั่นล่ะ ผมก็ซอยเหลือคันบ่ซอยเหลือกันก็จักสิว่าจังไดเนาะ
ฉุกเฉิน
ถามว่าผมมีบ่ ผมก็บ่ได้มีมากมายเด้ผมให้นี่ผมให้ด้วยใจเห็นว่าสนิทกันอยู่นำกันมาผมก็ซอยเหลือซอยย่ำทุกข์ย่ำยากนี่ล่ะก็
อืม ครับผม ก็ได้น้องตั้มกับน้องรักล่ะครับ
กับเฮียหยอง
กับเฮียหยองเนาะที่ว่า กับเฮียเล่ผู้หนึ่ง
คือเอาตรงๆว่าเจ้าต้องการเงิน50,000อะเอาตรงๆเลยว่าเจ้าต้องการเงิน50,000
เอาไงเรา เรายูทูบเบอร์ แล้วก็ ของ
ได้น้ำตาหยอง
ในน้ำเฮียหยอง
25,000
25,000แล้วก็ได้กับน้องตั้ม 25,000น้องรักน้องรักเหมือนกันแหละก็คือกันแต่ทองนี่ก็ไป
ได้น้ำน้องรัก ท่องไอ้รัก นี่แหละครับ เอาไปใส่ในสิ่งจำเป็น
แมนกับก็ตั้งใจ
บ่แม่นว่าเงินที่ข่อยใน25,000ตาหยอง25,000เป็น 50,000
อืม อ่า
เอาไปลงทุนโดยการเอาไปลงปู เสร็จจากปูก็เอาไปน้ำเต้าบ่ได้จังสั่นบ่เอาได้
เอ้ย
อันนี้คืออันนี้เอาก็ยามมีพุ่นละก็คือ
ก็เอาไปที่เหลือครับผม
ทยอยให้แต่ว่าต้องให้ทุกเดือน
ครับผม อ่าก็
มีน้อยให้น้อย มีมากให้น้อย
อ่าแต่ก็
กับบ่แม่นว่ากับบ่หลุดแต่เดือนละ500 1,000ก็ว่ากันไป
อืมก็ประมาณนั้นครับ
อย่าให้มันต่ำว่าบ่แม่นเดือนละบาทก็บ่ได้ได้จังซั่นเพราะว่าข่อยก็ต้องเสียค่าดอก ดอกทองนำ
อืมอืมอืม
ก็แต่ว่ามีน้อยให้น้อยมีหลายให้หลายบัดสิให้เดือนละ2 บาท3 บาทจังซี่อันนี้เว้าหยอกเด้อมันก็บ่คุ้มค่าดอกถูกบ่
<laughs> มันเกินไป
เออนั่นล่ะ
เออครับผม
นี่ล่ะเป็นกำลังใจให้คนล้มบ่ต้องข้ามเพื่ออนาคตเจ้าไปได้ดีเจ้าอย่าลืมข่อยก็แล้วกัน
อ่า ครับผม ก็ถามว่าลืมบ่มันก็บ่ลืมดอกเพราะว่า มีหมอปลาอีสานได้มื้อนี้ก็ได้น้องตับผู้แรกเลย คนแรกเลยที่พาเข้ามา เนาะในกลุ่มนี้
นั่นมาอยู่ในกลุ่มนี่
อยู่ในกลุ่มนี้
นั่นแหละก็รักษาความดีไปอย่าไปเฮ็ดซัว
ครับผม
อันแนวบ่ติดก็เลิกได้แล้วเนาะแนวหมู่นั้น
ก็สิไปนำกันตัว
<laughs> หยอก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 อันนี้
เอาไปนำกันอยู่
ให้เอาไปให้ไปดูแลไปเคลียร์ปัญหาชีวิต
ก็ขอบคุณน้องตั้ม กับน้องรักหลายๆเนาะ
ครับอันนี้บ่ได้ให้เลยเด้คือให้ยืมเอาไปเคลียร์ปัญหาชีวิตแล้วก็เริ่มต้นใหม่สิ่งใดที่มันบ่ดีแล้วก็
ที่ มา ครับผม
เก็บมาบ่ได้จะว่าน้องสอนเถอะข่อยผ่านมาก่อนคือกัน
อ่า
ก็
ก็ต้องฟังอะแหละก็ต้องฟังคนที่ผ่านมาก่อนบ่จำเป็นต้องว่ามีอายุมากอายุน้อยแต่ประสบการณ์เขามากกว่าเรา
นั่นแหละก็เอาไปเคลียร์ปัญหาชีวิตแล้วก็ขอให้มันดีขึ้นไปกว่านี้เนาะ
ก็ต้องฟังตรงนั้น อ่า อ๋อโอเคขอบคุณน้องตั้มครับ
โอเคขอบคุณครับขอบคุณหลายๆเอาไปไว้ถ้าลงนั่นลงนี่ก็ว่ากันไป ลงทุนสร้าง ครอบครัวให้มันดีขึ้นเนาะ
ครับผม
อันนี้บ่ได้ถ่ายคอนเทนต์นะครับ คือที่ให้ยืมก็คือ ห <coughs> ลายคนอยู่ทักมายืมเงินผมผมบ่ให้ก็ได้ผมเนี่ยอันนี้มีเลยครับในเฟซผมบ่ให้ก็บอกผม
หลาย
หลายแห่งผมบ่ได้มีปานนั้นเลยครับคือที่เฮ็ดแบบนี้บ่แม่นอวดบ่แม่นโชว์ผมเอาไปจำ
หลายครับ <laughs> เออ เออ
ผมทายไว้ว่าวันหนึ่งผมเคยซอยเหลือเพิ่น
เออ
อาจสิให้เพิ่นแบบมื้อใดที่เราสั่งข่อย
เออ
อย่างหน่อยแม่งมันบ่มีมันก็ไปจำสิได้นึกถึงความดีเฮาบ้าง
เออ ตรงนึกถึงตรงนี้
มื้อใดเฮาเฮ็ดผิดใจกันก็ให้เพิ่นได้เบิ่งคลิปนี้ย้อนกลับมาเบิ่งว่ามื้อหนึงเฮาเคยได้ซอยเพิ่น
เออ เออ
ใจกันนะ
ว่าแต่ว่าอยู่นำกันมานี่
แม่น
พอปีไป
โอ้สิปีแล้ว
10 ปีแล้ว
จะปีแล้ว
บ่เคยเถียงกันจักเที่ย
บ่เว้ากันเด้เลยบ่เถียง
แม่นมันสิเถียงกันอยู่แค่ช่วงเดียว
มี
ช่วง
ลงน้ำเต้าเจ้าลงปลาติเถียงกัน
บ่ ไปเถียงกันไปเขาผับเขาหยังพอกันหมดน่ะเขาร้านคาราโอเกะจังซี่นะ
บุญนี่แม่งเว้านี่ละผมจะถ่ายคลิปนี้ไว้ลงเนาะลงไว้บ่ได้ว่าเป็นหลักฐานบ่ได้ว่าเป็นเป็นหลักฐานพร้อมแล้วว่าเจ้ายืม
<laughs> โอเค โอเคครับ เออ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ เจ้าได้ยืมแท้เพราะแม่งคอนเทนต์เจ้าบอกเพิ่น
เออแล้วมานี้ยืมจริงๆครับไม่ใช่คอนเทนต์
แล้วก็ มื้อใดที่เฮาสั่งกันหรือผิดกันให้เจ้ามาเบิ่งคลิปนี้
เออ
มันสิได้ฮักกันนะพี่น้อง
อย่าบอกแต่อ้ายย้ำตัวสร้างอ้ายตัวกับเบิ้งคลิปนี้กัน
เบิ่งคลิปนี้ยังข่อยยินแต่สิสั่งเติมตัวเอาเงินข่อยไปบ่ใส่นี่ยังประมาณนี้ยังซี่เนาะเอาพี่น้อง
เออ เฮ้ยมาสร้างจังไหนเนาะ <laughs> โอเคครับผม
นี่แหละครับช่วยเหลือกันครับมื้อนี้ก็พ่อไว้ส่ำนี้เนาะครับการกระทำใดว่าจะได้บ่สุภาพขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องติดตามพวกผมไปดูๆเนี่ยเด้อครับนี่ส่ำนี้ก็เป็นคลิปแล้วเฮาแต่ว่าคือให้จริงนะครับบ่ได้อันนี้ก็บ่ได้คอนเทนต์ก็คือเอาไปจำจริงๆให้เพิ่นเห็นเลยนี่
โอเคครับ ครับผม อืม บ่ได้คอนเทนต์บ่ได้คอนเทนต์ ใบทองจริงๆนี่ใบจำจริงๆ
นี่ใบทองจริงๆนี่ใบจำนำจริงๆนี่
เออ อืม
16 พฤษภา3 เดือนหมดตัวนี่
เออ
โอเคตามนั้นได้ขอบคุณนะครับ
โอเคครับผมอ๋อขอบคุณครับ